พามาดูการทำฝ้านอกบ้านด้วยตัวเองนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแบบเบื้องต้นนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราต้องหาซื้อวัสดุที่เราจะใช้ก่อนนะ ตัวแรกก็จะเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะแบบมีรูระบายอากาศพร้อมติดตะแกรงมาให้แล้วเรียบร้อยเลยครับ ถัดมานะครับก็ต้องมีอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับ นั่นก็คือตัวโครง C-line พร้อมกับฉากริมตัวนี้ เราจะใช้ในการติดตั้งนะครับ ฉากริมเนี่ยเข้าไปติดบริเวณฝั่งที่ติดกับตัวเชิงชายนะครับ ทั้งหมดโดยรอบนะครับ รวมถึงใครจะติดตำแหน่งที่ติดผนังบ้านด้วยก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวฉากริม จากนั้นครับเมื่อเราได้ฉากริมโดยรอบแล้ว เราก็จะติดตั้งตัวลูกตั้งหรือว่าตัวแปหลักนะครับ โดยการตัดซีไลน์มาให้ได้ขนาดนะครับ จากนั้นเราจะยึดทั้งสองฝั่งเข้ากับตัวคานเหล็ก และอีกฝั่งหนึ่งยึดเข้ากับตัวเชิงชายครับ โดยระยะห่างของตัวแปหลักตัวนี้นะครับ ควรไม่เกิน 60 เซนนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยผมใช้ที่ 50 เซนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ตัวแปหลักมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ